สวัสดีครับผม IZE USED CAR นะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ อยากนำเสนอมากเลยนะครับสำหรับรถผู้บริหารนะครับผมอดีตค่าตัวล้านกว่าบาทนะครับ ปัจจุบันราคาเหลือแค่แสนกว่าบาทนะครับผมกับคันนี้นะครับแบรนด์จาก Toyota เป็น TOYOTA CAMRY นะครับคลาสสูงสุดของรถเก๋งที่ Toyota ผลิตมาแล้วนะครับผมคันนี้คือโฉมผู้นำนะครับผม เอ ซี วี สามสิบ นะฮะคันนี้นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ สองจุดสี่ คิว นะครับ และมีความพิเศษนะครับ ผมได้ใช้งานคันนี้มาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับผมก็ service ต่างๆ ไปให้ครบหมดแล้ว เอามาใช้งานเป็นรถหลักของผมเลยนะครับ ในการไปวิ่งซื้อรถนะครับ ดูรถต่างจังหวัด ขับรถส่งที่พี่น้องต่างจังหวัดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เคยซื้อรถกับเรา แล้วก็เคยเห็นคันนี้ที่เราขับไปส่งรถ คุณก็จะเห็นว่าเราได้ใช้งาน ปัจจุบันผมได้รถใหม่มาแล้ว ผมจึงนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เอาไปใช้งานกันนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้อง service อะไรเพิ่มเติมนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้อง service อะไรเพิ่มเติม ผมสิ่งที่ผมทำไปนะครับ ระหว่างที่ใช้นะครับ มีเปลี่ยนโช้คไปสี่ต้น เปลี่ยนยางไปสี่เส้นนะครับ ติดฟิล์มใหม่รอบคันนะครับ ผมนี่นะฮะอย่างยางนะครับ ผมเลือกใช้เป็น Bridgestone นะครับ ผม Bridgestone นะฮะเนี่ยนะฮะยาง Bridgestone นะครับ ปียางเป็นปียี่สิบสองนะครับผมยางใหม่ดอกหนาเอาไปใช้งานกันยาวๆทั้งสี่เส้นนะครับ และมีประกันชั้นสามบวกให้ด้วยนะครับผมภาษีผมต่อยาวถึงปีหกเจ็ดเลยนะครับ หมดอีกทีมิถุนาหกเจ็ดเลยนะครับ คุณเอาไปคุณก็ใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผมนี่นะฮะติดฟิล์มใหม่ทั้งคันโช้คทำใหม่ทั้งคันนะครับปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับน้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนใหม่ของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเกียร์ผ่านการฟอกการล้าง flushing เกียร์มาหมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะบิลต่างๆที่เก็บไปนะครับ มีให้ครบนะครับ บิลต่างๆที่เราระหว่างเราใช้เราซ่อมนะครับ เพราะว่าผมใช้วิ่งต่างจังหวัดเยอะนะครับผมแบตเตอรี่ผมก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ผมนี่นะฮะใช้ได้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ก็ใช้ไปซ่อมไปนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ไปให้ครบหมดแล้วนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ book service ต่างๆ ก็มีให้ครบนะครับ นี่นะฮะหน้าบิลต่างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเล่มนะครับ เล่มและชุดโอนนะครับ วันนี้พร้อมจำหน่ายจ่ายแจก ให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับ ผมนี่นะฮะนี่นะฮะสวยงามนะครับ แค่นี้นะครับ ชื่อเจ้าของเก่านะครับนะแล้วก็ก่อนขายนะครับ เราทำทำการขัดเคลือบสีให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้รถมันเงาฉ่ำนะครับ เพื่อส่งต่อให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานกันนะครับ ผมนี่นะฮะคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ คิว นะครับ ผมนี่นะฮะด้านท้ายก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ ตามสไตล์รถหรูผู้บริหารนะครับ ทีมตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ ผมออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ภายในนะครับ มีแอร์ด้านหลังนะครับ คนนั่งหลังเย็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องดูตัวม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคนนั่งหลังนะครับ ผมก็จะมีม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวเรารีวิวไปช้าๆเป็นจุดๆไปเลยนะครับ ผมนี่นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะฮะ ด้านหลังก็ตามสไตล์รถหรู ระดับผู้บริหารก็คือจะมีแอร์ด้านหลังนะครับ คือเย็นทั่วทั่วห้องโดยสารแน่นอน มีเท้าแขนนะครับ ตรงนี้ก็มีที่วางแก้ววางแก้วได้นะครับ ถ้าร้อนด้านหลังก็มีม่านนะครับ มีไฟส่องอ่านหนังสือสำหรับคนนั่งหลังนะครับนี่นะฮะออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับ ค่าตัวอดีตล้านกว่าบาทนะครับ ปัจจุบันเหลือแค่แสนกว่าบาทนะครับ และอย่างกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับเนี่ยนะให้ดู กระจกไฟฟ้านะครับ ก็เป็นระบบแบบออโต้ทั้งคันนะครับ ออปชั่นอย่างนี้จะอยู่ในเฉพาะรถยุโรปนะครับ ในรถญี่ปุ่นจะมีเฉพาะตัวที่เป็นแบบตัว luxury หรือว่าตัวที่เป็นตัวท็อปหรือว่าตัว high-end ของเขาเท่านั้นนะครับ ที่เป็นแบบออโต้นะครับ กดทีเดียวมันลงออโต้กดทีเดียวขึ้นออโต้นะครับผมนี่นะฮะกระจกใช้งานได้ทั้งสี่บานนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้อง แผ่นดูประตูด้านหน้าให้นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ประตูข้างคนขับก็เป็นแบบออโต้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ กดขึ้นทีเดียวออโต้นะครับตากล้องแผ่นกระจกนิดนึงนะฮะอ่าโอเค นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับก็เป็นออโต้นะครับ หลังออโต้นะครับ แล้วก็มี อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีให้มากมายนะครับ ผมเปลี่ยนจอนะครับ เป็นจอแบบ Pioneer ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตัว sub box นะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามามีการทดลองให้ดูนะครับ แล้วก็มีระบบโซน่านะครับ โซน่านี่คือความหมายคือระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เวลาคุณจะมาจอดสมมติข้างหน้ามันมีอะไรทิ่มอยู่เงี้ย คุณไปมันมีเซ็นเซอร์รอบคัน มันจะดังติ๊ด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 ให้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีกล้องถอยหลัง นี่นะครับ มีกล้องถอยหลัง กล้องถอยหลังก็ชัดเจนดีนะครับผมนี่นะฮะ ส่วนไมล์นะครับ วิ่งมาสามแสนนะครับอันนี้เครื่องเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่องเราจัดการทำการ service ต่างๆให้ครบหมดแล้วไมล์ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถอายุปีนี้ แล้วไมล์ยังเป็นสามสีนะครับ นี่นะฮะไมล์ยังเป็นสามสีเปลี่ยนสีได้นะครับผม ไฟหน้ามีแบบออโต้นะครับ ก็คือแบบเข้าที่มืดปุ๊บมันติดไฟเองนะครับ เป็นออปชั่นของตัวท็อปนะครับผมนี่นะฮะปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านี่ปกตินะครับ และที่สำคัญคันนี้ประหยัดด้วยพลังงาน แอล พี จี นะครับ แอล พี จี หัวฉีดแบบถังโดนัทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ที่ผมบอกว่าประหยัดพลังงานด้วย แอล พี จี แบบหัวฉีดนะครับ ตกกิโลละหนึ่งบาทเจ็ดสิบถึงหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์เท่านั้นนะครับ ถูกกว่าใช้รถน้ำมันบางคันอีกนะครับ นี่นะฮะ สองจุดสี่ คิว นะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับนี่นะฮะ แล้วบอดี้สวยนะครับเนี่ยซอกเซิร์กเดิมจากโรงงาน ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ เพราะว่าเรามี แอล พี จี ให้นะครับ ข้างบนเนี่ยนะฮะกว้างขวางยังใส่ถุงก๊อฟยังทำอะไรได้ปกติเลยนะครับ แต่ด้านล่างนะฮะนี่นะฮะมี แอล พี จี แบบ โดนัทมาให้นะครับ เอาไปติดเองต้องมี สามหมื่น บาทนะครับผมนี่นะฮะ แต่คันนี้ติดมาแล้วเอาไปก็พร้อมใช้งานกันได้เลย เรียกได้ว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเลยแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วมาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่นะฮะยางก็ใหม่นะครับ โช้คก็ใหม่ ฟิล์มก็ใหม่ สีก็เงาฉ่ำ แอร์ก็เย็น ภายในก็สวย ราคาก็ถูก ออปชั่นก็จัดหนักจัดเต็ม ราคาแบบนี้ นี่นะฮะ ห้องเครื่องก็มีแค่คราบเศษฝุ่นเศษดินตามการใช้งานนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับเครื่องไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะครับประหยัดน้ำมันนะครับน้ำยาเราก็ใช้เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับนี่นะฮะของลงของเหลวถ่ายให้หมดแล้วแบตเตอรี่แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถกันนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับตามสไตล์รถหรูระดับผู้บริหาร สูงสุดของ Toyota นะครับคือ TOYOTA Camry นะครับอดีตค่าตัวล้านกว่านะครับผมต้องมีล้านสี่ล้านห้านะครับในป้ายแดงสมัยนู้นนะครับปัจจุบันเหลือแค่ราคาเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่แสนกว่าบาทนะครับผมนี่นะฮะเราได้รถหรูระดับผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานถูกกับมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งบางยี่ห้อนะครับคุณก็ลองคำนวณดูนะครับว่าสมมติว่าคุณก็ลองคำนวณดูว่าคุณจะจ่ายเงินแค่แสนกว่าบาทเนี่ยคุณจะเลือกใช้รถอะไรนะครับอ่าไปเอาอย่างมีวีออนมีออติสแต่บางคนบอกว่า Camry ใหญ่ไปเปลืองน้ำมัน ไม่ต้องห่วงครับเรามี แอล พี จี แอล พี จี กับ Toyota เป็นของคู่กันอยู่แล้วครับอึดถึกทนอยู่แล้วปัจจุบันผมก็ใช้ Camry แต่ตัวใหม่กว่านี้ผมก็ติด แอล พี จี ก็ใช้งานได้ดีนะครับตกกิโลละบาทแปดสิบบาทเจ็ดสิบอย่างที่บอกนะครับประหยัดกว่าน้ำมันเยอะนะครับเติมถังหนึ่งก็วิ่งได้ทีนึงสี่ห้าร้อยโลนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับค่าค่าเติม แอล พี จี หกร้อยหกสิบวิ่งได้สี่ร้อยกว่าโลนี่ตกเฉลี่ยก็บาทกว่าๆนี่สบายอ่ะจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่งไปกับเพื่อนพาคนเฒ่าคนแก่นั่งสบายๆพาคุณพ่อคุณแม่กินข้าวคุณก็นั่งแบบแคมรี่ไปโอ้สบายนะฮะ นี่นะฮะ รถคันนี้ขับขี่โอเคเลยนะครับผมนี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มี อะไรดังเลยนะครับออปชั่นจัดหนักจัดเต็มใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับมีแม้แต่อ่าม่านหลังก็ใช้งานได้ดีระบบลื่นไถลก็ใช้งานได้ดีนะครับผมนี่นะฮะ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมคันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะครับผมรับประกันแน่นอนนะครับเอาไปคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับถ้าเอาไปถ้าคุณขับจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ไม่ถึงคุณเอามาคืนคืนให้ผมผมแถมเงินให้คุณแน่นอนคันนี้ที่ผมกล้าการันตีเพราะว่าผมเป็นคนใช้เองแล้วผมก็เป็นคนซ่อมบำรุงมันเองกับมือนะครับแล้วก็ใช้งานอยู่หลายเดือนนะครับแล้วก็ service ต่างๆไปติดตรงติดฟิล์มเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับอยากได้ก็มาดูที่พุทธมณฑลสายสองไม่สะดวกมาดูก็วิดีโอคอลดูหรือให้เพื่อนให้ช่างพามาดูได้เลยนะครับผมราคาแค่นี้นะครับแสนกลางๆนะครับได้รถแบบนี้ไปใช้งานกันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับผมนี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเห็นคลิปเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยนะครับหรูหราแบบนี้ราคาเบาๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับและสภาพดีๆแบบนี้คัดมาเองกับมือใช้งานเองกับมือนะครับผมนี่นะฮะกล้าเล่าให้ฟังนะครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ